สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NFTBK นะครับสำหรับวิดีโอตัวนี้ครับผมจะมาแนะนำวิธีการสมัครบัญชี Fintoch นะครับอันดับแรกเลยนะครับ เพื่อนจะต้องมีกระเป๋า metamask Wallet เตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับทำการเพิ่มเหรียญ USDT นะครับเปลี่ยนเป็น Binance Smart Chain อะไรให้เรียบร้อยนะครับพอเรามีกระเป๋า metamask Wallet เตรียมไว้แล้วเนี่ยนะครับอันดับต่อไปเนี่ยก็ให้เพื่อนๆครับมาที่ขีด3ขีดตรงนี้นะครับ จากนั้นก็มาที่เบราว์เซอร์นะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็พิมพ์ลงไปในตรงนี้นะครับ search or type URL นะครับ พิมพ์แบบนี้นะครับ dapp.fintoch นะครับ fintoch.com นี้นะครับ ก็คือพิมพ์ว่า dapp.fintoch.com แบบนี้จากนั้นเพื่อนๆก็กด enter นะครับ ตรงคีย์บอร์ดตรงนี้เลยนะครับ พอมาขึ้นมาหน้านี้นะครับ เพื่อนให้เราเลือกตรง connect wallet นะครับ กดไปเลยครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเลือก create wallet ID นะครับ ตรงนี้นะเอานิ้วจิ้มได้เลยครับ ตรงนี้นะครับเขาจะให้เรากรอกนะครับ invite wallet ID ก็คือ ID เชิญเพื่อนนะครับของเพื่อนเรา ตรงนี้ครับเพื่อนๆต้องไป copy นะครับ ID ที่ผมส่งให้ใน LINE นะครับ ผมย้ำเลยครับว่าขั้นตอนนี้คุณต้องไป copy ID ที่ผมส่งให้ใน LINE นะครับ มันคือ ID เชิญเพื่อนนะครับที่เราจะเข้ามาอยู่ในทีมเดียวกันนะครับ ผมจะส่ง ID แบบนี้ให้เพื่อนใน LINE เนาะคุณก็มา copy ได้เลย เอานิ้วจิ้มค้างไว้นะครับ แล้วก็คัดลอก จากนั้นเราก็กลับมาที่แอป metamask ของเราอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะวิ่งมาที่หน้าเดิมนี่แหละฮะให้เพื่อนๆนะครับ เอานิ้วจิ้มค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือกวาง จากนั้นเราก็กด create ID ครับ อันบนเนี่ยคือ ID ของเพื่อนเรานะครับ คนที่สมัครก่อนหน้าเรานะครับ แต่ตรงนี้แหละครับคือ ID ของเราเนี่ยให้เรานะครับทำการ copy ตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้สำคัญนะครับ คุณอาจจะไปวางไว้ใน LINE นะครับ หรือฝากใครไว้ก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็กด back กลับครับ กด back กลับ ก็คือเราต้องกลับมาที่หน้า dapp.fintoch.com นะฮะแอปมันก็จะเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เอา ID ของเรานะครับมาใส่ กดวางได้เลยครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือก Buy นะครับ กดไปเลยครับ จากนั้นก็กดเซ็นลายเซ็นครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยครับสำหรับการสมัครพอถึงขั้นตอนนี้นะครับ คุณก็ส่ง ID ของคุณมาให้ผมนะฮะ ก็คือมาที่ตรงนี้ครับ to invite แล้วก็กดเครื่องหมายบวกนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ส่งมาให้ผมได้เลย ถ้าเราจะกลับไปหน้าแรกนะครับ เราก็กด back ตรงนี้ครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยครับเพื่อนๆสำหรับการเปิดบัญชี Fintoch นะครับ ง่ายๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ก็เช่นเคยนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมดูคำเตือนที่ผมขึ้นไว้ในวิดีโอนะครับ วิดีโอนี้ไม่ใช่วิดีโอแนะนำการลงทุนนะครับ ไม่ใช่วิดีโอชักชวนให้คุณมาลงทุนในแพลตฟอร์ม Fintoch นะครับอย่างที่ผมพูดในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับ สินทรัพย์ดิจิทัลทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีหรือว่า NFT นะครับ มีความเสี่ยงสูงยังไงเพื่อนต้องศึกษาข้อมูลให้รอบคอบนะฮะก่อนที่จะตัดสินใจลงทุน ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกด subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ